การดีลงานกับช่าง การดีลงานความคิดเห็นของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆใช่ค่ะแล้วช่างเนี่ยจะดีลกับเขายังไงเพื่อให้มันไปถึงถึงเป้าหมายที่เราอยากได้
อืม การสื่อสารใช่ไหม การตรวจดีเฟกก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็แค่ตรวจแล้วก็เอาใจใส่แค่นั้นเองนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่หนูด้วยนะคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่หนู
เราอยู่บ้านธนธานีสามนะคะนวมินทร์
ธนธานีสาม
ใช่ค่ะ อยู่แถวตรงนวมินทร์นะคะ
ใช่ครับ เราก็มาตรวจดีเฟกงานกันนะครับ
ค่ะ
ว่า
ใช่
งานวันนี้มันเรียบร้อยยังไงบ้างนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้วิธีการตรวจในสไตล์ของพวกเราด้วย
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับ ก็ที่อยู่ข้างหลังเราก็จะเป็นบ้านที่เสร็จแล้วนะครับ อ่า เราใช้สีเป็นสีโทนเทานะครับ แล้วก็พื้นใหญ่เป็นขาวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เราไปตรวจพร้อมกัน ขออนุญาตนะครับ ก็ด้านหน้าเลยนะครับ อ่า ตั้งแต่ตัวรั้วเนี่ย ไปจนถึงข้างในนะครับ ส่วนมากวิธีการตรวจของเราก็จะดูรายละเอียดนะครับ พี่หนู อ่ะ พี่หนูพาตรวจดีกว่า
ก็บ้านแต่เดิมเลยเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนก็คือยกระดับพื้นขึ้นมาอีกสิบสิบเซนสิบเซน
ยกระดับพื้นนะครับ แต่โอ้โหหลังนี้สตอรี่ยาวนานมาก บอกเลยว่าเจ้าของเก่าที่เราประมูลทรัพย์เข้ามาได้นะครับ ไม่ยอมย้ายออก
ใช่
นะครับ ก็โอ้โหหลายเดือนแล้วก็จะฟ้องร้องกันด้วยนะ
ใช่ ฟ้องร้องค่ะแต่ก็
ถ้าสุดท้ายนะครับ พี่หนูก็จัดการยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ทั้งขู่ทั้งปลอบนะคะ เขาเองเนี่ยก็มีความหวงแหนในบ้านหลังนี้มากๆเลย
ทุกคนห่วงมาก
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็พยายามเจรจากับเขานะคะ ก็บอกเขาว่าจริงๆเราไม่ใช่ต้นเหตุของการขับไล่เขา มันเป็นที่แบงค์นะ
เราพูดดีกับเขาก่อนนะครับไม่ไม่แนะนำให้ใช้การข่มขู่
เราพูดดีกับเขาก่อน ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
สรุปสุดท้ายก็คือป้าก็ยอมออก แต่ว่าก็ยอมจ่ายค่าขนย้ายให้เขา ทีนี้บ้านเนี่ยปกติแล้วเป็นบ้านคือหนึ่งห้องนอนนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยเนื้อที่ยี่สิบสี่ตารางวาค่อนข้างเยอะนะคะ จุดเด่นของของทรัพย์นี้ก็คือถ้าเรามองว่าที่จอดรถเป็นเรื่องใหญ่นะคะ หน้าบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนกลางซึ่งเราไม่ชนกับบ้านหลังไหนเลย
อืม
ซึ่งสามารถจอดรถได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ซึ่งส่วนส่วนใหญ่แล้วบ้านน่ะคือปัญหาคือเรื่องที่จอดรถ
อ่า จริง
นะคะ เพราะหลังนี้เนี่ยเรามองได้เลยว่าจอดได้ประมาณสองคันในตัวบ้านนะคะ
นี่นะครับเราลองดู
มองดูความกว้างของตัวบ้านได้เลยอะค่ะ จอดได้สองคันในตัวบ้าน แล้วด้านนอกเนี่ยก็ยังจอดได้อีกนะคะ
เราได้อีกนะครับ
แล้วเราก็คงไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านเพราะเราไม่ชนกับบ้านใคร
เราไปขออนุญาตเพื่อนบ้านก่อนเลยนะครับ
นะคะ ใช่ใช่ ก็เข้ามาถึงเนี่ยเราก็ต้องผูกมิตรกับทางเพื่อนบ้านไว้ก่อนว่าซ้ายขวานะคะ
ทำความรู้จักก่อน
เราเองอ่ะเราทำการเรโนเวทนะ ถ้ามันมีเรื่องหรือปัญหาอะไรเนี่ย เราก็ขอโทษด้วย แล้วก็ยินดีที่จะ
รับผิดชอบทุกอย่าง
เออแก้รับผิดชอบกับเขาว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่เขาเสียหายเนี่ยเรายินดีที่จะ take action ทันที
นะคะ
ในตัวบ้านเนี่ยเรา จะเห็นนะคะดูค่อนข้างกว้างนะคะ
สภาพไม่เหมือนเดิมนะครับ
อ่าใช่
หลังนี้มันมีความรุนแรงก็คือตรงที่อันนี้นะครับด้านขวาที่ผมชี้เนี่ยเขาเจาะท่อยาวเลย
เราก็คือหลังนี้ค่อนข้างจะต้องเดินท่อใหม่
ครับ
เพราะว่า ห้องน้ำกับห้องครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากๆเลยเราไม่ได้เราไม่ได้คำนึงถึงการแค่ว่าเราอะเรโนเวทสวยๆแล้วเราขายนะคะเรากะว่า เราต้องให้คนที่เข้ามาอยู่เนี่ยมีความสุขกับบ้านที่เราทำด้วยเพราะทีมเราไม่ได้มองว่า
มีความ
ทำมาเพื่อแค่ profit อย่างเดียว เราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขในบ้านหลังนี้ด้วยนะคะตรวจนะคะเราก็จะมีการเวลาเราเขียน defect ปุ๊บเราก็จะเขียนเลยว่าให้ขยับขึ้นนะเห็นไหมคะปากกามาเขียนเลยค่ะว่า
นะครับพี่หนูก็จะเอาปากกามาเขียนเลย สวัสดีพี่ต่ายเลยนะครับสวัสดีโค้ชน้ำด้วยนะครับนี่
อ่าค่ะ เราก็จะแบบขยับขึ้นมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็ก็จะต้องแจ้งช่างเอาไว้นะคะ
ขยับขึ้นมา นี่นะครับ ได้อ่ะพี่หนูก็จะถือปากกามาอันนึงนะครับเพื่อที่จะเอาไป
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างตัวกระเบื้องนะคะจุดไหนอะที่มันมีปัญหาเนี่ยเรารู้ว่าระดับไม่เท่ากันเนี่ยเราก็จะขีดวงไว้เลยค่ะ
เลยอาจารย์หนูอาจารย์
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ นะคะเราก็จะขีดไว้เลยว่า
ใช่
อันเนี้ยเป็นกระเบื้องที่เขาจะต้องแก้อย่างกระเบื้องอันนี้ค่ะมันมีความแอ่นของ
ต้องทำต้องทำ นี่นะครับ
จะมีความแอ่นใช่ไหมคะเราก็จะขีดเลยค่ะว่าเขาจะต้องแก้แผ่นนี้นะแผ่นนี้
อืม พระเจ้าจอร์จ
นะคะ แล้วก็แผ่นนี้
นะครับอาจารย์หนู
แผ่นนี้
โอเค
นะคะที่เราจะต้องแก้แล้วก็แม้กระทั่งมุมค่ะมุมเห็นไหมคะตรงนี้เราบิ่นเราก็จะให้เขาแก้
อ่า
นะคะแล้วก็เจียเจียขอบ เราก็จะเขียนเนี้ยเจียขอบ
นี่นะครับ โอ้อาจารย์หนูสุดยอดนะครับ
ให้เขา เนี้ยเจียขอบ
เจียขอบนิดนึงนะครับ
ให้มันไม่คมนะคะ
โอ้สวยตอนแรกตรงนี้บอกเลยว่ามันไม่มีแล้วเราก็ต่อเติมข้างหลังขึ้นมาแล้วก็ดูเรื่องน้ำรั่วเป็นหลัก
อ่า ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
หน้าฝนต้องระวังเรื่องน้ำรั่วมากๆเลยนะครับ
ใช่ ในเนี้ยเรารู้ว่ามันค่อนข้าง ค่อนข้างอบนะคะเราก็ต้องเพิ่มอะค่ะคุณสังเกตได้เนี่ยเราจะมีพัดลมอะค่ะขนาดที่เราใช้คือยี่สิบสี่นิ้วเลยเพื่อระบายอากาศนะคะ
ครับ
นะคะ
ตรงนี้ก็ต้องระวังน้ำรั่วด้วยนะเพราะว่าบ้านก่อนหน้านี้ของผม
ใช่ อ่าฮะ
น้ำรั่วเข้ามาจากตรงนี้เราปู
อ่า
ทำหลังคาใหม่
นี่ก็ลงยาแนวขอบอะค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกลูป
ลุกชิลค่ะใช่
ชิลใช่ไหม ที่ทำให้น้ำไม่รั่วเวลาที่ฝนตกเข้ามานะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ทำรางน้ำฝนอย่างดีนี่สำคัญมาก แมวเนี่ยไม่สำคัญว่าสีอะไรนะครับขออย่างเดียวจับหนูได้ก็พอ
จับหนูได้ค่ะ
จับพี่หนูอย่างนี้นะครับ
<laughs>
<laughs> โอเค
โอเค
ก็สรุปนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ รีโนเวทบ้านนะครับ สิ่งที่ควรจะ
จะออกใช่ไหมคะ
ต้องระวังนะครับ ก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องเอาใจใส่
ใช่อะค่ะ
มาตรวจสม่ำเสมอนะครับไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ
ตรวจสม่ำเสมอ ใช่ค่ะ
บางทีช่างเขาก็จะมีความคิด
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าช่วงที่เหนื่อยที่สุดคือช่วงการตรวจดีเฟกต์เนาะ
แล้ว ถูกต้องบางที
ใช่อะค่ะ
มันผิดพลาดนิดนึงมันก็จะ
ใช่
งานเข้ายาวเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็สำหรับใครที่ มีปัญหาบางทีประมูลทรัพย์มาหรือจะรีโนเวทบ้านแล้วมีคนอยู่อาศัยเนี่ย ก็แนะนำว่าเราควรที่จะ เข้าไปเจรจานะครับ ไม่ข่มขู่เขา
ใช
ค่อยๆไปช่วยเขาหาทางออกนะครับ
่
แล้วก็หาปัญหาให้เจอแล้วไปช่วยเขาแก้ตรงนั้นนะครับ ก็จะช่วยให้ ทุกอย่างมันสันติสุข
ได้เลยค่ะใช่
นะครับ เอารู้สึกยังไงบ้างครับพี่หนูกับทรัพย์นี้นะครับ พี่หนูเป็น project manager ของเรา
ก็ ก็สนุกนะคะเพราะว่าเราได้เรียนรู้จาก การเข้ามาเป็นลงมือทำเลยนะคะมันเป็นอะไรที่เราแบบ ท้าทายหลายๆอย่างนะคะการการดีลงานกับช่างการดีลงานความคิดเห็นของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆใช่อะค่ะนะคะว่าจะทำยังไงว่าแล้วช่างเนี่ยจะดีลกับเขายังไงเพื่อให้มันไปถึงถึงเป้าหมายที่เราอยากได้
อืม การสื่อสารใช่ไหม ครับ อืมนะครับ
นะคะ ใช่
ก็เป็นเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างด้วยนะครับ ก็ยังไงขอบคุณโค้ชบอยด้วยนะครับ ที่ แนะนำนะครับในเรื่องของการ consult การกั้นห้องนะครับ
อืม
แล้วก็ หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องขอบคุณก็คือโปเต้นะครับ โปเต้เป็นเพื่อนผมด้วยนะครับ เป็นคนที่ train เรื่องของการขายให้กับพวกเรานะครับ
ใช่ค่ะใช่ ถือว่าเป็นอาจารย์คนแรกของเราเนอะ
ใช่นะครับ
ในการในการ ในการเข้ามาสู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์
ใช่แล้วนะครับ การตรวจดีเฟกก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็แค่ตรวจแล้วก็เอาใจใส่แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปมันเป็นประโยชน์ยังไงเนี่ย
ค่ะ
ก็ติดตามชมได้ในไลฟ์
กดไลค์กดแชร์
ต่อๆไปนะครับ
กด subscribe
จะ พาลงพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ กับพี่หนูของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่หนูด้วยนะครับ วันนี้อ่ะลาไปก่อนขอบคุณด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ